สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422
กมธ.ทหารวุฒิสภาเตรียมลงพื้นที่หาข้อเท็จจริงกรณีพลทหารศิริวัฒน์ใจดีเสียชีวิตระหว่างการฝึกเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายณห้องแถลงข่าวชั้น 1 อาคารรัฐสภา สส.คณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภานำโดยนางสาววิธาวีประทุมสวัสดิ์โฆษกคณะกรรมาธิการแถลงข่าวเรื่องกรณีเหตุการณ์เสียชีวิตระหว่างการฝึกของพลทหารประจำการในเหล่าทัพว่าที่ประชุมคณะกรรมาธิการได้ปรึกษาหารือเร่งด่วนกรณีพลทหารศิริวัฒน์ใจดีซึ่งอยู่ระหว่างการฝึกเสียชีวิตโดยมีความเห็นเดียวกันควรเร่งดำเนินการสร้างความชัดเจนและเยียวยาบรรเทาอย่างเหมาะสมรวมถึงต้องมีการศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาและพัฒนาระบบกำลังพลทางทหารให้สอดคล้องกับภารกิจความมั่นคงในปัจจุบัน ซึ่งพลเอกสวัสดิ์ทัศนาประธานคณะกรรมาธิการได้มีความห่วงใยและแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในการฝึกเหล่าทัพและเมื่อเกิดขึ้นแล้วจำเป็นต้องเร่งดูแลและสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชนอย่างเร่งด่วน ดังนั้นประธานคณะกรรมาธิการจึงได้มอบหมายให้นายชัยยงมณีรุ่งสกุลเลขานุการคณะกรรมาธิการลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อให้กำลังใจและเยี่ยมเยียนครอบครัวพลทหารที่เสียชีวิตพร้อมรับทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงเบื้องต้นรายงานต่อคณะกรรมาธิการเพื่อจะได้ส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาให้เกิดความเป็นธรรมอีกทั้งมอบหมายให้ว่าที่พันตรีกรพจน์รุ่งหิรัญวัฒน์รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่ 3 และนาวาตรีวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการลงพื้นที่รับฟังข้อมูลเบื้องต้นจากหน่วยงานต่างๆณกรมสารวัตรทหารเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุเพื่อรับทราบข้อมูลที่สำคัญก่อนนำเข้าสู่กระบวนการเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้คณะอนุการมาธิการกิจการทหารผ่านศึกและสรรพกำลังความมั่นคงเพื่อการช่วยเหลือประชาชนและการพัฒนาประเทศให้ไปพิจารณาศึกษาแนวทางการแก้ ไขปัญหาและพัฒนาระบบกำลังพลทางทหารให้สอดคล้องกับภัยคุกคามเป็นกองทัพที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพต่อภารกิจความมั่นคงในปัจจุบันและในอนาคต
จังหวัดสงขลานะครับ นอกจากจะไปเยี่ยมเยือนไปถามทุกข์สุขแล้วนะครับ เราต้องการแสวงหาข้อเท็จจริงในพื้นที่ด้วยนะครับ ก็เข้าใจว่านะครับ หลังจากที่เราได้ข้อเท็จจริงมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเข้าสู่
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย